อันนี้มันก็แค่ซับ
จ้ามึง
อ
อะไรนะ
ร่อย <laughs> เราไม่ถ่ายนะ เราถ่าย
มึงบ้าไปแล้ว อร่อยมาก
เหมือนกับอะไรสักอย่าง
มาติซื้ออีก50 รอบเละอร่อย
เริ่ม
โอ้ยดูทำแกงเขียวหวานทำยังไงถึงจะอร่อยเอ้ย
กิน
ใส่อะไรถึงจะอร่อย
น้ำตาลเพราะว่าชื่อว่าเขียวหวาน
แกงเขียวหวานใส่
กัญชา
อะไรถึงจะอร่อย
แดก
ผิด5 4
จาน
3 2
ถ้วย
Now, back to my ingredients.
1 เฉลยแล้วนะ
เครื่องปรุง
There's again the two Scotch bonnet peppers, one whole
ถูกต้อง ถ้าไม่ไหน จะหวานเมื่อไหร่เวน
แล้วแกล้งโง่เฉยตอนแรกอ่ะ โอ้เพลงนี้กูรู้เลยเพลงนี้เบ็ดคนหนัก
ออมสุดดามอมโซกา
ขอเพิ่มได้ไหม
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ถ้าพ่อไอ้ก้ามา แพ้แดงแบบวิ่งกันรัวๆ
Love what I'm doing, never
พ่อไอ้ก้า
never slow till I finally prove it.
พ่อกู น็อกอยู่
Never listen to the no's, I
ก็บอกไม่กล้า
เอากู เอากู
Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best,
ไปดูไปดูเอาแล้ว
regrets. Live with every breath. My message
ถ่าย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  ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
3
สอง
2 1
Love what I'm doing, never give up, never slow.
หวน
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all
อร่อย
เราพอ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 
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do
สดชื่นเลย
and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอ้ยเขาเปิดอะไรวะหายแน่กู หอยกาบ